บ้านจันทร์ส่องหล้าหัวกระไดไม่แห้ง เศรษฐาเผยทักษิณยิ้มแย้มแจ่มใสดี บ้านจันทร์ส่องหล้าหัวกระไดไม่แห้ง เศรษฐาเผยทักษิณก็เหมือนคนป่วยยิ้มแย้มแจ่มใสดีพร้อมให้กำลังใจทำงานแนะให้ดูแลสุขภาพยังไม่ได้พูดเรื่องมาช่วยงาน เมื่อเวลา 14:16 น.วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 67 ที่บริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 กรุงเทพมหานครนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังให้สัมภาษณ์ภายหลังเดินทางเข้ามาพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่า ก่อนมาเข้าพบตนก็โทรศัพท์ไปสอบถามอธิบดีกรมควบคุมประพฤติว่าสามารถเข้ามาเยี่ยมได้ตามปกติหรือไม่พอดีวันนี้วันเสาร์ช่วงเช้าก็ว่างนิดหนึ่งจึงเข้ามาเยี่ยมเยียนท่านและรับประทานอาหารร่วมกันก่อนที่ตนจะไปทำภารกิจอื่นต่อ เมื่อถามว่านายทักษิณได้แนะนำเรื่องการทำงานหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าไม่ได้มีพูดจาอะไรกันมากขนาดนั้นท่านก็ยังอ่อนเพลียส่วนที่แขนก็เริ่มขยับได้บ้างเข้าใจว่าอาการคงดีขึ้นเพราะไม่ได้อยู่บ้านมา 17 ปีแล้วสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีอารมณ์ดีท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยและท่านมีความรู้สะสมมานาน เมื่อถามว่านายทักษิณมีความเป็นห่วงเรื่องการทำงานของรัฐบาลหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าไม่ได้บอกอะไรไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตนตรงนี้ไม่มีเพียงให้กำลังใจท่านบอกว่าท่านแก่กว่าตนหนึ่งรอบให้ดูท่านว่าทำงานหนักมาแล้วก็ป่วยและให้ตนดูแลสุขภาพเพราะทำงานหนักท่านชี้ให้เห็นว่าชีวิตจริงมีมากกว่าการทำงานแต่เรามาตรงนี้เราต้องเสียสละทำงานเพื่อประชาชนท่านบอกให้ตนพักบ้างเห็นจากข่าวว่าทำงานหนักเหลือเกิน เมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยการเมืองหรือเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลบ้างหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าไม่มีครับเรื่องพรรคร่วมไม่มีแต่เรื่องการเมืองมีการต่อสายคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพราะสัปดาห์หน้าจะไปประชุมที่ออสเตรเลียและนายทักษิณก็สนิมกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียมานานมากรู้จักกันก่อนตนอีก เมื่อถามว่ามีโอกาสที่จะให้นายทักษิณมาช่วยงานรัฐบาลหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ายังได้พูดเลยวันนี้ขอให้ท่านรักษาตัวเองก่อนดีกว่าตนคิดว่าจุดมุ่งหมายหลักของท่านคือให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงก่อนดีกว่าเพื่อใช้ชีวิตปกติได้ เมื่อถามว่าสภาพร่างกายของนายทักษิณเป็นอย่างไรบ้างนายเศรษฐากล่าวว่าไม่ทราบเพราะตนไม่ใช่หมอแต่ก็ถามท่านท่านก็บอกว่าดีขึ้นไหลพอขยับได้ตนก็บอกว่าคงเป็นพระได้กลับมาบ้านตนไม่อยากไปละลาบละล้วงถามว่าท่านเจ็บตรงไหนแต่ท่านก็เหมือนคนป่วย เมื่อถามว่ามีโอกาสจะตั้งนายทักษิณเป็นที่ปรึกษานายกหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ายังไม่ได้คุยเลยครับไม่มีโอกาสได้คุยไม่ได้พูดคุยเรื่องการแต่งตั้งหรือการจะมาช่วยบ้านเมืองได้อย่างไรแต่ท่านก็มีความเป็นห่วงบ้านเมืองบอกว่ามาช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะปัญหาเศรษฐกิจมันเยอะ ส่วนตนก็ยืนยันทำงานต่อไปเรื่อยๆไม่ได้หนักใจอะไรขอให้ท่านรักษาร่างกายดีๆและคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้คือเรื่องสุขภาพ ฟังจากที่ท่านพูดมั่นใจว่าเรื่องสำคัญที่สุดของท่านคือเรื่องสุขภาพคนเราเรื่องอื่นไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพมีเงินมีอำนาจมากขนาดไหนถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีความสุขช่วงระยะเวลานี้ท่านคงโฟกัสเรื่องสุขภาพฟังจากที่ท่านพูดท่านก็คงอยากกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอย่างน้อยก็คงไม่แข็งแรงเท่ากับสมัยก่อนแต่ผมเชื่อว่าท่านอยากกลับมาใช้ชีวิตตรงนี้และกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวก็ดีใจที่ท่านแฮปปี้ดีท่านก็ทานอาหารอ่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวธรรมดาไม่ใช่ว่าจะกินได้แค่น้ำซุปใสๆ เมื่อถามว่ามีโอกาสจะเข้ามาปรึกษานายทักษิณอีกหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าตนก็มาเยี่ยมเยียนแล้วถ้าเกิดมีโอกาสก็คงเหมือนกับท่านอื่นซึ่งก็แล้วแต่โอกาสและแต่ละจังหวะวันนี้ตนมีเข้าเฝ้าก็ไม่แน่ว่าจะเจอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ถ้าเจอก็คงพูดคุยกันทอนรมดาถ้ามีความกังวลตรงไหนอดีตนายกทุกท่านไม่ว่าจะพรรคไหนหรือมาด้วยวิธีไหนตนรับฟังหมดเพราะเชื่อว่าทุกท่านหวังดีกับบ้านเมืองเรื่องนี้เราต้องใจกว้าง